แล้วนะทุกคน จึ๊บจึ๊บ อืม โอ้ข้าววันนี้น่ากินจัง แซลมอนเหรอวันนี้ แล้วก็มีส้มด้วยแฮะ กินด้วยจิมามี ยำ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  อร่อยยำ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  อร่อย ยำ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  ไม่กินผักหมดหนึ่งจาน หนูก็กินหมดเหมือนกันฮะ อย่าลืมล้างจานด้วยนะมามี ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าทำไมฉันถึงแต่งชุดตอนเย็น เพราะนี่ใกล้ค่ำแล้วเพราะฉันกินกลางวันใกล้ค่ำเหมือนเดิม ฉันก็จะใส่นี้นะทุกคน ชึบ แต่ฉันก็จะใส่มาร์กหน้าก่อนนอน และนี้ก็จะเป็นครีมนะทุกคน ทาแล้วมันจะดีอย่างนี้เลย ใช่แบบนี้เลยแหละทุกคน นะ อืมมา เป็นแอลกอฮอล์นะทุกคน สะอาดมาก มาใช้เลยดีกว่า จึ๊บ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  ล้างมือล้างมือ ส่วนอันนี้คือ ชิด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  สะอาด แม่เบอร์รี่ขอเอาเป็นรสกุหลาบแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ต้องกดหนึ่งทีแล้วก็นี่เลย และเดี๋ยวแม่เบอร์รี่จะพาไปทำแตงกวาดองดิบใส่ตานะ แต่หนูไม่ใส่แว่นนะแม่ ใช่แม่รู้แต่ว่าใส่แบบนี้ไงทุกคน หน้าตาเหมือนปูปลาร้ามากเลย มาต่อไปก็ตา ชึบ จะบอกว่าหน้าเราต้องสวยมากเลยแน่ทำแบบนี้ทุกวันนะทุกคน เพราะฉะนั้น อยากทำทุกวันเลยมิล่าแต่ว่าถ้าบางวันทำก็ได้นะทุกคน บางวันไม่ทำก็ได้ มาแล้วก็ถูหน้าด้วย จุ๊บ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 ให้หน้าดี เดี๋ยวต่อไปอันนี้ฉัน อันนี้ แม่ฉัน มาต่อไปแม่ฉันจะทา ลิปก่อนนอนแม่ฉันจะทาใบบัวบก หรือเปล่า ไม่รู้ ส่วนฉันชอบทารสนี้ไม่รู้สิมันหอมมากเลย จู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 ก่อนนอนจุ๊บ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  และอย่างฉันมีเรียนอังกฤษด้วยนะทุกคนแต่ฉันต้องไปเตรียมก่อน เอาล่ะฉันกลับมาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะต้องมาเรียนแล้วเลยเฮ้เฮ้ น่าจะต้องเรียนข้างล่างนะปกติฉันเรียนข้างล่างเฮ้เฮ้ ฉันต้องเรียนตรงนี้แหละ นี่ฉันเก็บของให้แม่เป็นแพ็คเลย ฉันต้องถอดมาร์กได้ตอนเรียนฮะฮะ มาต่อไปก็เรียนคุยกับ teacher นี่ teacher ฉันเอง นี่เห็นไหมนี่เลย สวัสดีค่ะ teacher เบลอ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  เอาล่ะตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะทุกคนและฉันก็ปิด iPad แล้วเดี๋ยวต้องเอา iPad ไปชาร์จแบตด้วยนะทุกคนแล้วก็มาใส่แตงกวาดองต่อเลยเดี๋ยวเน่า ช่วงเอาแหละใกล้จะถึงวันจันทร์แล้ว ก็จะได้ไปหาเพื่อนเพื่อนพีท พีทแอลลี่ไอโรส เคนเบนและเพื่อนอื่นๆและปกติก่อนนอนถ้าฉันว่างฉันก็จะมาเล่นซ้อมเปียโน หรือไม่ฉันก็มาอ่านหนังสือนะทุกคน ชึบบางทีมันก็บักอ่านหนังสือไม่ได้บางทีนะทุกคน มาแล้วก็วาง iPad เก็บไว้ตรงนี้ตลอดนะถ้าฉันเรียน อ่านเสร็จแล้วและฉันก็จะมาตรงนี้ และก่อนนอนปกติฉันก็จะมาร์กตอนนี้แล้วฉันก็จะไป ทำแบบนี้นะทุกคนนี่ นี่ก็จะเป็นโฟมอันนี้เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้แม่ ถอดอันนี้ทิ้งไว้ก่อน ต้องเอาทิ้งด้วยนะทุกคนพอใช้เสร็จแล้ว ปกติใช้เสร็จต้องทิ้งนะทุกคน นี่ทิ้ง เช็ด อือแล้วฉันต้องเอาไปให้แม่ฉันด้วย อืมมา thank you นะเบอร์รี่มาเดี๋ยวแม่ถือหนังสือให้เดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งให้ค่ะมามี <laughs> ใครมีโลกโชคดีก็จะดีเหมือนฉันนั่นแหละมีเบอร์รี่ที่ชอบเอาใจใส่เพราะว่า แม่ไม่มีเวลาให้ อย่าไปเอาม่านเข้า